รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันและอย่าลืมนะครับอย่าลืมในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้หรือจะฟังย้อนหลังรวมทั้งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญเลยนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราส่วนการติดต่อโดยตรงกับเราทำได้2วิธีวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมหรือแม้แต่การวางแผนทางการเงินได้หมดเลยเชิญเลยนะครับจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับคุณทัพทิมฝากคำถามมานะครับหมายเลขโทรศัพท์4ตัวหลัง4830คุณทัพทิมบอกว่าติดทุน AAV อยู่ที่6.41 บาท ควรจะถือต่อหรือขายดีคะใจเย็นๆครับคุณทัพทิมจะรีบหาคิวตอบให้โดยด่วนที่สุดนะครับคุณอู๊ดคนเดิมครับสวัสดีครับคุณอู๊ดคุณอู๊ดบอกว่าอยากทราบว่าแนวรับแนวต้านของ EPG Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนเป็นอย่างไรและน่าเก็บถือยาวหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับ EPG ผมเชิญผู้บริหารมาคุยให้แล้วนะครับส่วนเรื่องพื้นฐานและมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับอดใจรอครับเดี๋ยวจะรีบจัดให้ตามมานะครับคุณอู๊ดครับท่านต่อมาครับคุณธรรมพัฒน์หมายเลขโทรศัพท์4ตัวหลัง0476นะครับคุณธรรมพัฒน์บอกว่าติดตามรายการตลอดเลยครับขอบคุณครับคำถามก็คือว่าถ้าจะซื้อหุ้นพวกงานรากฐานจะโอเคไหมครับอย่างเช่นซีฟโก้ไพลอน GEL แล้วก็มียูนิคอยากจะให้ช่วยวิเคราะห์แยกแยะให้ซะหน่อยยูนิคเนี่ยวันก่อนคุยกับนักวิเคราะห์เขาก็ให้เป็นหุ้นเด่นเก็งกำไรระยะสั้นนะสำหรับยูนิคได้เลยครับคุณธรรมพัฒน์ครับขอบคุณที่ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับจะรีบนะครับบรรจุในคิวตอบให้โดยด่วนเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับมีคำถามอย่าเก็บไว้ให้จุกอกนะครับฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับ ข่าวดีมาบอกครับเป็นงานที่เราจะได้มีโอกาสพบปะกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับพบกับงานสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot นะครับซึ่งจะอยู่ภายในงานมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านนะครับงานสัมมนาดีๆนี้จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์อาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีณหอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น 7 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเป็นงานที่ดีแล้วก็ฟรีด้วยนะครับงานนี้จะมีทั้งหลักคิดวิธีการรวมทั้งเทคนิคในการลงทุนผ่านกองทุนรวมให้ประสบความสำเร็จนะครับจะมีปาฐกถาของพี่ตู่คุณวรวรรณธาราภูมินายกสมาคมบลจ.และประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับพี่ตู่จะมาปาฐกถาให้ฟังในหัวข้อเริ่มออมเงินอย่างถูกวิธีสร้างชีวิตดีด้วยการลงทุนนะครับจากนั้นจะมีสัมมนาอย่างเข้มข้นนะครับจากกูรูตัวจริงในเรื่องของกองทุนรวมนะครับระดับเบอร์ต้นๆในวงการทั้งนั้นเลยนะครับย้ำนะครับว่างานนี้ดีแล้วก็ฟรีด้วยแต่ว่าต้องรีบสำรองที่นั่งหน่อยนะครับสอบถามและสำรองที่นั่งทำได้2วิธีด้วยกันวิธีแรกก็คือผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับวิธีที่2ก็คือผ่านทางฮอตไลน์สายด่วนของเรา 081-984-9735 081-984-9735 นะครับงานสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมบริษัทจัดการกองทุนและรายการวิทยุ Money Plus Money Shot นะครับอาทิตย์ 26 กุมภาพันธ์นี้บ่ายโมงเป็นต้นไปที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งผมยุทธนากระบวนแสงก็จะไปเป็นผู้ดำเนินรายการในงานสัมมนาครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วไปพบกันในงานให้ได้นะครับรีบเลยสำรองที่นั่งด่วนตาม2วิธีที่บอกไปนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับเดี๋ยวจะให้ไปดูเรื่องของหุ้นในกลุ่ม Leasing นะครับว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจแค่ไหนถ้าเปรียบเทียบกับหุ้นในกลุ่มอื่นๆนะครับและหุ้นเด่นในกลุ่ม Leasing ในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัสผมเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัสและก็เป็นนักวิเคราะห์ระดับรางวัลด้วยคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณอุษณีย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะขอความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับหุ้นกลุ่ม Leasing ซะหน่อยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของกลุ่ม Leasing เนี่ยถ้ามองตัวแปร ไม่ว่าจะเป็นตัวฉุดหรือว่าตัวสนับสนุนจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยเอื้อแค่ไหนต่อหุ้นในกลุ่มนี้ครับคุณอุษณี
ค่ะดูง่ายๆก็จาก GDP growth เลยค่ะ ปีนี้เนี่ยมุมมองเศรษฐกิจดีขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ ตามที่ประเมินไว้เนี่ย 3.5% จากปีที่แล้วน่าจะจบที่ 3.3% นะคะก็มาจาก
ครับ
2 ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ 1 ก็เป็นเรื่องของการส่งออก ปีนี้เนี่ยก็น่าจะกลับมาบวกครั้งแรกเนี่ยในรอบ 4 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็โชคดีที่ตัวหนุนเนี่ยก็คือราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ก็ทำให้ราคาสินค้าเกษตรที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยางน้ำตาลหรือว่าปาล์มเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาพูดอย่างนี้เนี่ยก็คือรายได้เกษตรกรเนี่ยก็จะปรับตัวสูงขึ้นด้วยนี่คือตัวแรก
ครับ ครับ
ตัวหนุนตัวที่2เนี่ยเป็นในเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชน
อืม
นะคะ อันนี้เนี่ยก็ได้ผลบวกตามการลงทุนของภาครัฐที่ปีนี้เนี่ยจะเห็นเม็ดเงินเข้ามาเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะ อย่างปีนี้เนี่ยนอกเหนือจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว 4 แสนล้าน ก็ยังมีในเรื่องของโครงการประชารัฐนี้ก็เม็ดเงินอีกแสนล้านนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของงบประมาณกลางปีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ
ครับ
ปีนี้ก็จะออกมาอีกแสนล้าน พวกนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับกลุ่ม leasing ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้สังเกตภาพใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าโครงการภาครัฐรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้กระจุกอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะคะมีการกระจายออกไปที่ภูมิภาคใช่ค่ะ
กระจายมันกระจายไปทั่วเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยอะค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะเอื้อต่อหุ้นในกลุ่ม leasing ในปีนี้ชัดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
GDP จะโตประมาณ 3.5 จากการคาดการณ์แล้วก็มีตัวแปรเชิงบวกหลายเรื่องที่น่าจะหนุนต่อหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
leasing กลุ่มนี้นะครับแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งยังคงค้างคาใจอยู่นะครับคือผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
leasing กับกฎหมายเงินกู้ฉบับใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
กระทบไหมกระทบกับใครใครโดนมากใครโดนน้อยใครไม่โดนบ้างครับคุณอุษณี
ค่ะ ค่ะ อันนี้มีประเด็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่เราติดตามมาโดยตลอดนะคะ ว่าไอ้พรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ปี 2560 เนี่ยที่เชื่อว่าน่าจะมีการแก้ไขนะคะ
อืม
จากฉบับเดิมเนี่ยที่เป็นพ.ศ.
อืม
2475
ครับ
ก็ระยะเวลามันผ่านมานานแล้วนะคะ ก็มีการแก้ไขให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลเนี่ยก็กลัวว่าทางการเนี่ยจะมีการมาควบคุมอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ากฎหมายอันนี้เนี่ยควบคุมสำหรับผู้ประกอบการสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อบุคคล
ครับ
แล้วก็ไม่มีหลักประกันด้วย ทีนี้ถ้าเป็นสินเชื่อที่มีหลักประกันอื่นๆเขาจะมีกฎหมายเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้
แต่กฎหมายเงินกู้ฉบับนี้เนี่ยจะคุมประเภทที่เป็นสินเชื่อบุคคลที่ไม่มีหลักประกันใช่ไหมฮะ
นะคะ เท่านั้นใช่ค่ะ ก็ปรากฏว่าไปดูการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย มันคล้ายๆเดิมเลย
ครับ
นะคะก็จะมีแค่บทลงโทษเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอย่างค่าปรับเมื่อ
อืม
80 กว่าปีก่อนก็ปรับ 1,000 นะคะรอบนี้ก็ปรับ
ครับ
200,000 นะคะซึ่งดูแล้วมันก็ไม่ได้มีนัยยะนะคะแล้วก็ในเรื่องของโทษจำคุกก็จาก1ปีเป็น2ปีทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นดูภาพรวมแล้วก็ดูเป็นไปในทิศทางที่ผ่อนปลนอ่ะมันไม่ได้น่ากังวลเหมือนที่คิดค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่ม leasing กับกฎหมายเงินกู้ฉบับใหม่ฟังดูแล้วนี่กระทบน่าจะน้อยมากเลยใช่ไหม
ยังไม่มีประเด็นที่ต้อง concern อะไรอ่ะ
นะครับดังนั้นกลยุทธ์ในการจะลงทุนหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
leasing ในปีนี้ปี 60 เนี่ยใช้ตำราไหนเอามาปรับใช้ในการลงทุนปีนี้ดีครับ
ค่ะ ขอเป็นกลยุทธ์ที่เป็น selective มากกว่าเลือกในกลุ่มที่คิดว่ายังมีการเติบโตนะคะเพราะว่า leasing จริงๆเนี่ยถ้าแบ่งเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยจะทำธุรกิจที่แตกต่างกัน
อืม ครับ ครับ
นะคะก็เรียกได้ว่าเกือบ 8-9 ประเภทเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ
ปีนี้ที่เราชอบแล้วก็ให้น้ำหนักเนี่ยตัวแรกจะเป็นกลุ่มที่ทำธุรกิจบริหารหนี้
อืม
นะคะก็คือซื้อหนี้มาบริหาร
ครับ
นะคะซื้อหนี้จากไหนก็ซื้อหนี้จากสถาบันการเงินจากที่เราเห็นเทรนด์ของ
อืม
NPL ของแบงก์เนี่ย
ครับ
ยังขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอันนี้มองเป็นโอกาสของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจนี้
ครับ
นะคะก็ยังเห็นกำไรที่เติบโตต่อเนื่องจากปีที่แล้วแล้วก็หนี้ที่เราจะรับซื้อเนี่ยก็มีมูลค่ามากขึ้น
ครับ ที่บอกว่ากลุ่ม leasing เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นหลายต่อหลายกลุ่มมากๆเนี่ยพอจะ grouping จัดกลุ่มให้เราเป็นความรู้ซะหน่อยได้ไหมครับว่าเอ๊ะ
ได้ค่ะ
ถ้ามองเป็นรายละเอียดแยกย่อยเนี่ยแบ่งออกสักกี่กลุ่มแล้วก็มีอะไรบ้างครับคุณอุษณีครับ
ก็หลักๆก็จะเป็น8กลุ่มอย่างที่บอกเลยนะคะก็นอกจากบริหารหนี้ที่พูดไปแล้วนะคะที่เราคุ้นเคยรู้จักกันดีก็1ผู้ประกอบการสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะนี้ก็อย่างทิติกรหรือว่า
ครับ อืม
ธานีนะคะหรือว่ากรุ๊ปลิสเองที่ทำธุรกิจอยู่กลุ่มที่2นี้ก็จะมีสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกอันนี้ก็จะมีตัวเอเชียเสริมกิจ
ครับ
Leasing ASK หรือว่าราชธานี Leasing ที่ทำอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างผู้ประกอบการสินเชื่อทะเบียนรถยนต์นะคะอย่างตัวสวัสดิ์หรือว่าเมืองไทย
อืม
Leasing
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะที่เหลือก็จะมีพวก Factoring นะคะอย่างตัว
ครับ
Lease It หรือว่า IFS นะคะก็กระจายกันไปค่ะ
ครับทีนี้ครับก่อนที่จะลงไปดูว่าแล้วหุ้นเด่นๆในกลุ่มนี้ในมุมมองของเอเซียพลัสจะเป็นอย่างไรแล้วก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยขอไปกระจายดูภาพรวมซะหน่อยได้ไหมครับว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้ามีการมองว่าจากนี้ไปดอกเบี้ยจะเป็นขาขึ้นแม้เขาบอกว่าอเมริกาถ้าขึ้นเนี่ยบ้านเราก็สักพักหนึ่งถึงจะขึ้นตามก็ตามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ละบริษัทในนี้โดยรวมจะเป็นยังไงบ้างผมขอเป็นรายบริษัทดังนี้นะครับที่มีการมองกันก็คือว่าถ้าดอกเบี้ยจะขยับเป็นขาขึ้นอย่าง
ค่ะ
ASK
ค่ะ
เอเชียเสริมกิจลิสซิ่งกับทางราชธานีลิสซิ่งเนี่ยอันเนี้ยจะเสียเปรียบเพื่อนไหม
ค่ะ ค่ะ จากที่ทำวิเคราะห์ไปล่าสุดเนี่ยนะคะก็อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยที่เป็นประเด็นกังวลเวลาดอกเบี้ยเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเนี่ยกลุ่ม leasing ส่วนใหญ่ก็จะได้รับผลกระทบนะคะทีนี้ใครจะกระทบมากกระทบน้อยเนี่ยสรุปออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ทำธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกก็คือ ASK กับธานีเนี่ยที่
อืม
จะโดนนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าไอ้ฝั่งของดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อเนี่ยที่เราคิดกับลูกค้าส่วนใหญ่เราคิดเป็นอัตราคงที่นะคะแล้วก็กำหนดไประยะ
อืม
3-4 ปีก็แล้วแต่ duration ของพอร์ตทีนี้เนี่ยเวลาดอกเบี้ยขึ้นเราจะออกหุ้นกู้หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นแต่ว่าในฝั่งรายได้เนี่ยเรากำหนดเป็นอัตราคงที่ไปแล้วมันไม่สามารถไปปรับกับลูกค้าได้
ครับ อืม ครับ
แล้วถ้าเปรียบเทียบกลุ่มเช่าซื้อรถบรรทุกเนี่ยกับรถจักรยานยนต์นะคะหรือว่าทะเบียนรถยนต์ที่เมื่อกี้พูดถึงดอกเบี้ยรับส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยเราคิดกันเป็น
อืม
flat rate ต่อเดือนนะคะ
อืม
average ออกมาเนี่ยแต่ละปีก็ตกเกิน 30% ทั้งนั้น
ครับ
ขณะที่ถ้ามาดูเช่าซื้อรถบรรทุกเนี่ย
อืม
เราคิดยิวเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน 10%
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสเปรดเนี่ยแคบลงอยู่แล้วถ้าเทียบกับไม่ว่าจะเป็นเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์หรือว่าทะเบียนรถยนต์
อืม ครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็คือไปกู้เขามาปล่อยต่อถูกไหม
ถูกค่ะถูก
ไปกู้เงินเขาแล้วมาปล่อยกู้ต่อ
ค่ะ ใช่
ทางเอเชียพลัสก็เลยมองว่าถ้าดอกเบี้ยขยับเนี่ยทาง
อืม
ASK เอเชียเสริมกิจลิสซิ่งกับทางราชธานีลิสซิ่งอาจจะอยู่ในภาวะเสียเปรียบที่สุดในกลุ่มนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับเพื่อนในกลุ่มนะครับ
ค่ะ
อ้าวและถ้าขยับมาดูตัว TK ตัวฐิติกรแล้วก็ S11 ล่ะอันนี้เสียเปรียบกับเขาด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ เสียเปรียบแต่มันไม่เยอะอย่างที่บอกนะคะสเปรดโดยเฉลี่ยของกลุ่มเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยเกิน
อืม
20% ต่อปีคือผลกระทบมีแต่ว่าน้อยกว่าในกลุ่มรถบรรทุกเยอะ
นะครับ นะครับก็เลยยังยืนยันว่าถ้าหากดอกเบี้ยขยับเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
ASK กับราชธานีอยู่ในภาวะเสียเปรียบที่สุดในกลุ่มนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับขยับมาดู top pick ในกลุ่ม Leasing ในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
เอเซีย พลัส นะครับขอไม่เยอะขอไม่เกินสัก2บริษัทครับ
ค่ะ กลุ่มแรกนี้ได้เกริ่นไปตอนแรกแล้วว่าตัวที่เรามองดีนะคะอุตสาหกรรมที่เป็น selective เนี่ยชอบบริหารหนี้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม
JMT นะคะ
อ่า
JMT Network and Service นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นผู้ประกอบการบริหารหนี้รายย่อยเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดแล้วในประเทศตอนนี้ด้วยมูลค่าหนี้ที่เราไปซื้อมาบริหารเนี่ยตอนนี้ก็ทะลุหลักแสนล้านแล้ว
ครับ อื้อหือ
นะคะ แล้วก็ปกติแต่ละปีเนี่ยเขาจะซื้อหนี้โดยเฉลี่ยเนี่ย 20,000 ล้าน
<laughs> ไปซื้อหนี้จากสถาบันการเงินมาใช่ไหมครับ
ปี จากสถาบันการเงินแล้วก็มีนอนแบงค์ด้วยนะคะก็เน้นว่าเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะคะถ้ามีหลักประกันเราไม่ซื้อก็จะเป็นอย่างพวกบัตรเครดิตพวกสินเชื่อบุคคลพวกนี้ค่ะ
อ่า ครับ แล้วตัว
ค่ะ
JMT หรือว่า JMT Network Services จำกัดมหาชน เด่นตรงไหนครับคุณอุษณีครับ
ก็เมื่อกี้บอกว่าปกติจะซื้อหนี้เฉลี่ยเนี่ยปีละ 20,000 ล้าน แต่ปีนี้ plan ที่จะซื้อเพิ่มขึ้นเป็น 30,000 ล้าน อันนี้ก็จะทำให้รายได้เนี่ยจากการตามเก็บหนี้เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ให้ใบไปนิดนึงว่าใน quarter 4เนี่ยกำไรจะดีมาก เพราะว่าจะมีรายได้พิเศษก้อนหนึ่งนะคะ จากการที่เขามีการขายเงินลงทุนในบริษัทย่อยออกไป นะคะ ตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนผลการดำเนินงานในบริษัทย่อยตัวนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยเราได้รับรู้ความสูญเสียที่เกิดขึ้นหรือว่าผลขาดทุนที่เกิดขึ้นไปมาก
ครับ ครับ
พอเราขายออกไปนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีการ reverse กลับมาในบัญชีนะคะ ก็จะรับรู้เข้ามาใน quarter 4เนี่ย on top ขึ้นมาอีกราวๆ80 กว่าล้านเนี่ยค่ะ
น่าจะเป็นรายการพิเศษที่จะมีเข้ามา
ค่ะ เป็นรายการพิเศษค่ะใช่
โชว์ในงบไตรมาส 4 นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับคำแนะนำอย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัส ซื้อถือหรือขายหุ้นของ JMT ครับ
ซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายครับ
30ค่ะ
ซื้อ JMT ราคาเป้าหมายที่ 30 บาทนะครับ
30 บาทค่ะ
แล้วทยอยเก็บที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ก็ดูแนวรับประมาณ 19.7 นะคะ
ต่ำกว่า 20 บาทลงมาทยอยเก็บได้นะครับ
ได้ค่ะ
สำหรับ JMT Network Services จำกัดมหาชนนะครับต้องบอกว่าเป็นบริษัทลูกของ
ค่ะ ค่ะ
JMart ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในกลุ่มเจมา
เป็นบริษัทในกลุ่ม JMart นะครับ
ค่ะ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ ให้ตัวสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์พาวเวอร์
ศรีสวัสดิ์พาวเวอร์
ค่ะ
1979 จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องมี 1979 นะคะ
นะไฮไลท์ของศรีสวัสดิ์อยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของการเติบโตของสินเชื่อทะเบียนรถยนต์ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เติบโตสูงมากนะคะ ในช่วงที่แบงก์เนี่ยกลัวกับการปล่อยสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อบุคคลในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา non-bank พวกนี้อย่างศรีสวัสดิ์หรือว่าเมืองไทยลิสซิ่งเนี่ยจะเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะคะ ก็ขอให้เขามี asset ก็คือรถยนต์นะคะ ที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีมูลค่าเนี่ยก็เอามาคล้ายๆมาจำนำกับบริษัทเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาตังค์ไปใช้ครบเวลามีเงินก็กลับมาคืนหนี้ให้กับบริษัทนะคะที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็น
ครับ ครับ
loan growth นี่ก็โตเกิน 30% มาโดยตลอด ปี 60 บริษัทก็ตั้งเป้าว่าน่าจะโตต่อเนื่องอีกนะคะ ในระดับประมาณ 20-30% ก็ยังเป็นการโตที่สูงมาก
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัส ซื้อถือหรือขายหุ้นของศรีสวัสดิ์พาวเวอร์
ซื้อค่ะ
1979 จำกัดมหาชนครับ
ซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายครับ
57 บาทค่ะ
ราคาเป้าหมายคือ 57 บาทนะครับแล้วทยอยเข้าซื้อได้ที่ระดับราคาไหนครับ
39 บาทค่ะ
แถวแถว 39 บาททยอยเก็บได้
ค่ะ
สำหรับศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ 1979 จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายคือ 57 บาทนะครับ
ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเลือกศรีสวัสดิ์ทำไมไม่เลือกเมืองไทยลิสซิ่งเป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ ก็ราคาหุ้นยัง laggard กว่าค่ะที่ผ่านมาก็เป็นธุรกิจที่โตเหมือนกันแต่ว่าราคาหุ้นเมืองไทยลีสซิ่งเนี่ยขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีตัวนี้เนี่ยที่ยังมี
อ๋อ ครับ
upside แล้วก็ขึ้นน้อยกว่า
ก็เลยตัดใจเลือกศรีสวัสดิ์เพราะว่าราคาหุ้นยังขึ้นน้อยกว่าอยู่นะครับยัง
ค่ะ
laggard อยู่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ยัง laggard ค่ะ
นี่คือ2หุ้นเด่นในกลุ่ม Leasing ในมุมมองจากทาง Asia Plus นะครับได้แก่
ค่ะ
JMT Network Services จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย30 บาททยอยเก็บสะสมได้แถวๆต่ำกว่า20
ค่ะ
บาทและอีกตัวหนึ่งก็คือศรีสวัสดิ์
ค่ะ
Power 1979 จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย57 บาททยอยเข้าซื้อได้แถวๆระดับราคา39 บาทนะครับ
ค่ะ
จะขอย้อนไปยังกลุ่มแบงก์ซะหน่อยผลประกอบการไตรมาส 4 ออกมาครบจบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
Top Pick ในมุมมองจากทาง เอเชีย พลัสยังคงเป็นแบงก์ไหนครับ
ก็ยังเรื่อง SCB กับ TCAP เหมือนเดิมค่ะ
ยังคงมั่นคงนะกับตัว SCB แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
TCAP ทุนธนชาติเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับมีอะไรเพิ่มเติมจะฝากไปยังผู้ลงทุนที่สนใจการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Leasing และก็กลุ่มแบงก์เชิญครับ
ก็ leasing ปีนี้ก็ยังเห็นโอกาสนะคะแต่ว่าขอให้เลือกให้ถูกกลุ่มนะคะอย่างที่บอกว่ากลุ่มที่มี potential เนี่ยก็จะเป็นพวกอย่างบริหารหนี้นะคะหรือว่าพวกสินเชื่อทะเบียนรถยนต์นะคะส่วนแบงก์เองมองบวกเลยค่ะปีนี้นะคะเทียบกับปีที่แล้วอะค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณอุษณีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชีย พลัสนะครับมาให้มุมมองมาวิเคราะห์หุ้นในกลุ่ม Leasing นะครับและมาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยไม่ว่าจะเป็น JMT และก็ศรีสวัสดิ์ Power 1979 จำกัดมหาชนนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com